สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับเนี่ยห่างหายไปนานกับการตกปลานะครับ วันนี้เราได้มาตกกันที่หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลครับวันนี้เป็นวันธรรมดานะคนจะไม่ค่อยมีเลยเงียบค่อนข้างที่จะเงียบมาก นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นอเดบรันนะครับตัวปีศูนย์เก้านะครับตัวนี้ นะครับชุดแต่งเป็น เค ที เอฟ นะครับ spool จะเป็น ของเอเวลนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เหยื่อวันนี้เรามาเล่นกันเล็กๆเลย ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับวันนี้เล่นกันแบบเล็กๆเลยครับต่อช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับ เซตเบรกครับ ไม่จำเป็นต้องให้ตึงมากนะครับเพราะปลากระสูบเนี่ย มันจะสวนมือเราออกไปเลยเวลามันกินนะครับ เบรกก็หนืดๆพอ ไม้แรกก็ฟู่เลยครับแหมโดนกิ่งไม้ เลิกดีครับไม้แรกเลิกดีแล้ว เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวลองกันใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การหมุนเก็บสายเนี่ยครับของรอกแต่ละประเภทเนี่ยนะครับ เขาจะค่อนข้างไม่เหมือนกันครับด้วยรอบของรอกนะครับตัวนี้จะเป็นรอบเจ็ดนะครับ ผมจะเก็บสายช้ากว่าเดิมอีกนะฮะ นะครับ วันนี้วันธรรมดาครับเงียบสนิท กัดไม่โดนนะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่ตัวตัวมีไซส์เลย ลองดูอีกที โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับเกือบฝ่ามือ เดี๋ยวเราจะไปลงตรงด้านนู้นนะครับตรงที่มีกองหินเยอะๆนะครับเราจะไปเล่นหลังหินกันอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ มาแล้วนะครับ มีตามมานะแต่ว่า ยังไม่กัดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับลองเปลี่ยนแอคดูก่อน เปลี่ยนแอคครับโดยการเขย่าปลายคันนะ เหยื่อที่ใช้จะเป็น ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับของ Rodeo Carp นะครับ รุ่นนี้ที่ผมใช้จะเป็นรุ่น บี เอฟ นะครับ บี เอฟ ศูนย์จุดห้า กรัม เดี๋ยวลองย้าย หลุมกันดูครับ เนี่ยโดนแล้วครับ โดนครับ นี่ครับตัวแรก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยครับไปก่อน นี่ครับ เบ็ดจะไม่มีเงี้ยงนะครับผมใช้ไม่มีเงี้ยง ก็ช้า อ๋อลืมบอกไปนะครับคันที่ผมใช้จะเป็นคันของ เอ็ม เอส เอส นะครับ เป็นรุ่น เนี่ยครับ Magic L นะครับตัวนี้ยาวห้าฟุตหกนะครับ คันสองท่อนนะครับต่อกลาง ครับ Power คันจะเป็น ยู แอล นะครับตัวเนี้ย เนี่ยก็ช้าครับ ให้เหยื่อมันพิ้วๆมาตามซอกหินนะครับ ด้วยความเบาของเหยื่อเนี่ยมันจะพลิกล่อนไปตามซอกหินนะครับถ้าเราเก็บสายช้า นะครับวันนี้ก็ไม่มีคนเลยเงียบเงียบมาก เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเป็นวันจันทร์นะครับที่ผมมาเนี่ย วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับ ผมได้ข่าวมาว่าเขาจะปล่อยน้ำนะครับปล่อยปล่อยเยอะอยู่ เนี่ยก็ช้าครับ ถ้ามีตัวนะครับโดนแน่นอน เหยื่อเล็กๆเงี้ยไม่พลาดครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับระบบลอกที่ผมใช้นะครับ เนี่ยฮะ เป็นเม็ดลานะครับ หลุมนี้เลยนะครับมันจะเป็นร่องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ จะมีตัวเล็กๆอยู่ แต่ว่าเราต้องเดินข้ามไปก่อนนะ น้ำค่อนข้าง แรงอยู่ น้ำแรงครับ ค่อยๆเดินนะครับ แค่เดินเดินก็พยายามเดินตะแคงข้างนะอย่าหันหน้าเข้าน้ำนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเสียการทรงตัวนะครับ นี่ครับโอ้โหกัดข้างหน้าเลย หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับโดนแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยหลุมนี้ไม่เคยพลาดเลยครับ เนี่ยหลุมแบบเนี้ย เบ็ดผมไม่มีเงี้ยงนะผมปล่อยก่อน โอเคครับ เนี่ยโดนอีกครับ โดนอีกแล้วครับ กอช้าๆครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ กอช้าๆ แม่นๆนะตีเข้าไป อุ้ย กัดน้ำกระจายเลยนะ มันกัดน้ำกระจายเลยแต่ไม่ไม่โดนเบ็ด เนี่ยโอ้โหหลุด โอ้โห นี่ครับมามาครับมาซ้ำ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เนี่ยครับ เนี่ยมีตัวให้เล่นตลอดนะครับที่เขื่อนขุนด่านนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงใต้สะพานแล้วน้ำก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่ครับเพราะว่าฝนตก ที่เนี่ยเยอะเยอะเยอะมากครับหลายวันละแต่ตกติดติดกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเพิ่งจะหยุดนะครับ เหมือนเดิมครับหาแนวหิน กอช้าๆนะครับเหมือนเดิม ตัวเล็กๆตามมา ตัวเกือบเท่าเหยื่อเลย ส่วนหมายอื่นนะครับก็จะ ไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้เพราะว่า น้ำมันแดงบ้างอะไรบ้างครับผมก็มาตกแถวหน้าเขื่อนเนี่ยครับพอที่จะได้เล่นบ้างนะครับ ในช่วงนี้ ฝนตกจัดมาก เนี่ยหาตามหลังหินครับตามแนวเนี่ย ก็ช้ามีตัวเขาใส่เลย กระสูบจะไม่ค่อย เรื่องมากเท่าไหร่ นี่ครับโดดแล้วครับ เนี่ยกอช้าๆตามแนวหินนะครับ มีตัวไม่รอด ตีแม่นๆหยอดเข้าไป อีกทีนะครับเดี๋ยวจะตีให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับอุปกรณ์นะครับอเดบารันศูนย์เก้านะครับชุดแต่ง เค ที เอฟ นะครับแล้วก็ spool นะเป็น เอเวล หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรลูกปืน เป็น Hedgehog นะครับเป็นตัว Air Ceramic นะครับ Micro Ball นะครับแล้วก็ชุดหน่วงจะเป็นเม็ดลา คันนะครับสเปคจะเป็นห้าฟุตหก สองท่อนนะครับ power ของคันก็เป็น ยู แอล นะครับยี่ห้อ เอ็ม เอส เอส นะครับของ Magic L นะครับรุ่นรุ่น Magic L นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูเลยนะครับกับเหยื่อนี่ นี่นะครับ Jackal นะครับ ของ Rodeo Craft นะครับ ศูนย์จุดเก้า กรัม อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยครับความ smooth จากสายที่ออกจาก spool นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อ่ะเก็บเข้ามาอีกที นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยกอช้านะ ถ้ามีตัวเดี๋ยวใส่เลย เพราะว่าเหยื่อเรามันเบาครับมันมันพลิกอยู่บนผิวน้ำอยู่แล้วครับน้ำมันก็พัดเหยื่อเราให้ออก action อยู่แล้วครับ ไม้นี้ก็เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูตรงแนวป่านี้เลย กับหลังหินที่ไหลครับ นะครับกอช้า นี่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ อาจจะกลับมาทำแล้วนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ